ทางผ่านมาทาง วัดถ้ำกองเพลที่จะไปหนองบัวลำพูนะครับ พ่อไหวก็ ต้องมาแวะกราบไหว้ หลวงปู่ขาวของเราก่อนครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นหลวงปู่ขาวนะครับเนาะ มากราบไหว้ก่อนที่จะเดินทางผ่านนะครับก็แวะกราบไหว้หลวงปู่ขาว ก่อนครับเพราะว่า เป็นเป็นทางผ่าน หลวงปู่ที่ เป็นสักการะบูชาแก่ชาวจังหวัดอุดรธานีเมื่อยังสมัยที่หนองบัวลำพูเคยเป็นอาณาจักรของจังหวัดอุดรธานีครับยังไม่ได้แยกออกไปนะครับตอนนี้หนองบัวลำพูก็แยกออกมาแล้วเป็น จังหวัดหนองบัวลำพูครับจังหวัดหนองบัวลำพู เสียดายครับ พ่อไหวก็ต้องขอกราบไหว้องค์หลวงปู่ก่อนครับ หลังจากกราบไหว้องค์หลวงปู่เสร็จเรียบร้อยนะครับพ่อไหวก็จะเดินทางต่อไปที่วัดดอยนะครับไป ไป จะพาไปนับขั้นบันไดที่วัดดอยนะครับพอนับขั้นบันไดเสร็จแล้วก็เราจะลงมาก็จะแวะแวะที่ปูหลุบนะครับอ่าแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จะหาโชคหาลาภกันที่ปูหลุบแล้วก็นับขั้นบันไดที่ขั้นปูหลุบก็จะเป็นอีกโชคอีกเอ่อวัดดอยนี่ก็จะเป็นโชคอีกนะครับ เที่ยวก่อนพ่อไหวมานับขั้นบันไดที่วัดดอยนี่พ่อไหวนับได้ อ่าแปดสิบเก้าขั้นนะครับ แปดสิบเก้าขั้นพ่อไหวก็ลงคลิปให้อยู่นะครับว่านับได้แปดสิบเก้าขั้นนะครับอ่าเราตามตามต่องวดนี้ครับเผื่อมันมีสองสองที่ครับสองที่ขั้นบันไดพ่อไหวไม่ได้นับอีกที่หนึ่งนะครับแต่จะไปนับที่ อ่าแปดสิบเก้านี้ก็คงจะลงให้นะครับไม่ต้องนับอีกนะครับไปจะไปนับที่อีกอีกที่หนึ่งครับอ่าที่จะถ่ายให้ดูพญานาคยาวนะครับยาว พญานาคยาวแปด แปดร้อยเมตรนะครับทางขึ้นวัดดอยครับยาวที่สุดเลยครับอ่าแต่ตามพ่อไหวไปครับไปซ้าย ฝั่งขวามือนี่เป็นตัวพญานาคที่ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ยาวมาเลยครับยาวมาเลย อ่าเสียงที่ไก่ประกัดตักกันนะเป็นเสียงไก่ป่านะครับ เสียงไก่ป่าเพราะแถวนี้มีไก่ป่าครับแล้วพญานาคตัวนี้ที่ อ่าที่เห็นนี่ครับอ่า ให้เห็นนี่ครับ อ่าตัวนี้จะมีขั้นบันไดพ่อไหวจะนับขั้นบันไดจากตรงนี้ไปนะครับเพราะว่าอ่าเที่ยวที่แล้ว อ่าพ่อไหวไม่ได้นับขั้นบันไดจากตรงนี้ขึ้นไปอ่ะ วันนี้ก็จะนับขึ้นไปพร้อมๆกันกับพ่อไหวนะครับ อ่ะตามพ่อไหวไปครับ พ่อไหวไปนับขั้นบันไดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสิบสาม สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าหนึ่งห้าสอง โอ้เมื่อย ห้าสองแล้วนะครับนะ ห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบ หนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปด เก้าเก้าสิบเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม โอ้ย หอบแล้วครับเก้าสามแล้วนะ เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า โอ้ย ยี่สิบห้าขั้นนะครับ โอ้ยเหนื่อยจังเลย ยี่สิบห้าขั้นนะครับสูงนะครับ สูงริ้วเลย นี่นะครับ สูงริ้วเลย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าขั้นนะครับ จากฝั่งนี้นะครับที่ผมไว้นับขึ้นมา แล้วก็ นี่องค์พญานาคนะครับ พญานาค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่ฝั่งขึ้น อีกฝั่งหนึ่งที่ขึ้นไป ผลิตภัณฑ์นะครับ แปดสิบเก้าขั้น แต่ตรงนี้มีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าขั้นนะครับ พักก่อนครับแป๊บนึง